ไอการที่ตัวฉันได้ห่างหายไป มันทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรบางอย่างและเหมือนมีบางอย่างมันได้ตื่นขึ้นมาแล้วตัวตนที่แท้จริงของฉันและสิ่งที่ฉันต้องการซึ่งมันก็คือผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ยังกับผ่านไปสองปีเนี่ย <laughs> มีมคนไทย วีหนึ่งหนึ่งแม่งมีเอ็กโคซะด้วยเรามาพากมีมอย่างบ้าคลั่งกัน ถ้าเกิดตัวคุณอยากพากย์คลิปกับแอดล่ะก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้ากลุ่มดิสของแอดคลิกเข้าไปและเลื่อนหาช่องส่งคลิปพากย์มีมกับแอดหลังจากนั้นก็ส่งคลิปภาพเสียงของตัวเองมาโดยคลิปต้องเป็นภาพนิ่งและไม่มีเอฟเฟกต์เสียงใดๆเพราะเดี๋ยวที่เหลือแอดจัดการเองใครที่งงก็ลองมาดูคลิปเป็นตัวอย่างในดิสได้เลยนะแค่นี้ก็ได้พากย์คลิปด้วยกันและกูเกือบจะโล่งใจแล้วไงวันนี้ฉันจะเป็นคนรักษาเส้นครูเองค่ะเออเธอเรียนหมอมาสินะอย่างนี้ค่อยโล่งใจหน่อยแต่ว่าตอนเรียนเนี่ยเน้นสอบตกตลอดเลยนะคะเมื่อกี้มึงว่ายังไงนะกูขออีกรอบหนึ่งเนียนสอบตกหมอนะคะแต่ไว้ใจได้แน่นอนนะคะตอนทำเนี่ยเดี๋ยวความรู้มันก็กลับมาเองแหละค่ะอ๋ออย่างนั้นเองเหรอครับเนี่ยค่อยโล่งใจหน่อยสัตว์ที่ไหนล่ะไอ้สัตว์ จริงหรือเปล่าที่เขาบอกว่ารัสเซียเนี่ยมีแต่ของดีๆโอ้โหกูอยากเข้าไปในเกมไหนพูดรัสเซียมาจีบกูสิเจ๊คนนี้ใครกูแม่งอยากรู้จักว่ะพี่ปีตุลหรือปูตินไว้พวกประเทศพี่แม่งโนหนึ่งอยู่แล้วน้องถ้าชอบก็มาดูกันบ่อยๆนะและเองจะติดใจทุกคนไม่ใช่แค่ไวฟูประเทศพี่แกนะฮะแต่สาวรัสเซียเนี่ยแม่งก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันโดยเฉพาะดาวออลี่เนี่ยแม่งตัวท็อปทั้งนั้นเลยไม่รู้นะฮะเพื่อนเล่าให้ฟัง นี่อาจารย์คณิตผมมีทางเลือกให้คุณคุณจะเลือกหยุดไปโรงเรียนหนึ่งวันหรือจะสู้กับมโหรากาแล้วคุณรู้ไหมว่าอาจารย์คณิตเขาเลือกอะไรถ้าให้ฉันหยุดสอนคณิตแล้วก็ฉันขอเลือกสู้กับมโหรากาดีกว่าอะไรกันฉันไม่สามารถปรับตัวเข้ากับคณิตของแกได้ทำไมมันเป็นเพราะอะไรเพราะว่าฉันสอนไม่รู้เรื่องยังไงล่ะเพราะว่าทำไมกูปรับอาคมกูไม่ได้แบบนี้นี่เอง มโหรากายังปรับตัวไม่ได้แล้วพวกกูจะเหลือเหรอวันนี้ผมมาตรวจร่างกายครับงั้นผมขอชื่อนามสกุลจริงและวันเดือนปีเกิดด้วยนะครับมึงจะรู้ไปทำไมกูมาตรวจร่างกายไม่ได้มาดูดวงเว้ยไอ้เชี่ยเอ้ยงานกูก็ปวดหัวจะตายห่าอยู่แล้วคนไข้แม่งก็ยังประสาทแดกอีกกูจะลงบันทึกประจำวันเนี่ยและกูจะได้รู้อายุมึงด้วยว่ามึงอายุเท่าไหร่ถึงคำขึ้นต้นกูแม่งจะเป็นหมอกูก็ไม่ได้รับดูดวงนะเว้ย ผมเวลาโมโหแล้วจะทุบหรือปาค่าของแต่ก็จำได้ว่าของชิ้นนั้นแม่งราคาแพงมาก
ไปลงนรกเถอะมึง
ยุบหนอพองหนอ Nintendo ราคาหมื่นห้าหนอใจเย็นๆมึงจำได้ไหมตอนมึงเก็บตังค์ซื้อ Nintendo เนี่ยมึงใช้เวลากี่เดือนแค่มึงปาน้องลงพื้นเนี่ยทุกอย่างที่ทำมามันจะสูญเปล่าหมดเลยนะเว้ยอย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบเนี่ยทำลายสิ่งของที่คุณรักนะครับถ้าราคาไม่แพงเนี่ยแม่งดึงสติกลับมาไม่ได้นะเนี่ย นี่มันนารูโตะสาขาสองชัดๆใช้พลังเนตรพิเศษได้เหมือนกันใช้วิชาแยกร่างได้เหมือนกันอีกแถมแม่งยังใช้กระสุนวงจักรได้ด้วยงั้นมึงก็เชิญเอาชื่อเรื่องนารูโตะไปใช้เถอะครับโลกมันก็เป็นธีมเวทมนต์แต่มึงทำตัวยังกับนินจาจริงๆแล้วผมมาจากโฮคาเงะนะครับฉันจะต้องเป็นโฮคาเงะให้ได้เลยมันมายังไงวะเนี่ย แม่งเอา dark meme มาอีกแล้วฮิโรชิมาอันนี้มันเมืองในประเทศญี่ปุ่นนี่นะทำไมอ่ะนานี่นี่มันฮิโรชิมาฮิโรชิมาแบบไหนทำไมเมืองเขาถึงมีเห็ดกันล่ะอันนี้ก็ค่อนข้างจะ dark นะเนี่ยก็คือเมืองฮิโรชิมาเนี่ยเขาโดนระเบิดฮะด้วยตอนนั้นญี่ปุ่นของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะซ่ามากๆเลยเว้ยสหรัฐก็เลยเอาระเบิดไปโยนใส่แม่งเลย ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยถึงก็ต้องยอมแพ้เพราะว่ามันก็มีผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นจำนวนมากอย่างน้อยบทเรียนเรื่องนี้เนี่ยมันก็สอนให้รู้ว่าสงครามเนี่ยไม่เคยสร้างสิ่งใดนะฮะนอกจากการสูญเสียเท่านั้นก็ได้ตามที่ขอแล้วนี่ฉันขอรูปสาวม้าวิ่งในสนามหน่อยได้มาแบบนี้ละเป็นไงไม่ไม่ไม่ฉันขอแบบมีหูด้วยได้ไหมแล้วแบบนี้เราเป็นยังไงพอใจมึงหรือยังนี่ฮะเป็นสาวม้ากำลังวิ่งอยู่แถมมีหูด้วยไอ้เช่นนี่มันก็ม้าไปกูรู้แหละว่ามึงหมายถึงน้องอะแต่มึงจะไปหวังอะไรกับ เอ ไอ วาดภาพวะมึงก็จะได้ภาพสไตล์นี้ไปแหละ ว่าในเรื่องจุดจบของมนุษย์ชีวิตของมนุษย์นั้นคุณค่าไม่ได้อยู่ที่ฐานะไม่ได้อยู่ที่หน้าตาเพราะในตอนสุดท้ายแล้วตอนจบของพวกเราก็คงไม่ต่างกันใครสักคนที่แม่งส่งโฆษณาสองอันซ้อนบน YouTube มึงไปลงนรกซะไอ้สัสกูกำลังดูคลิปแซ่บๆมึงทำลงไปได้ยังไงโฆษณาหนึ่งนาทีสองอันซ้อนมึงมันชั่วจริงๆ
ผมอธิบายได้ครับ อันนั้นก็เพื่อรายได้ของยูทูบเบอร์ไงครับ คุณกำลังช่วยพวกเขาอยู่นะ
โทษของมันคือประหารเท่านั้นจากการ เมื่อคุณอยากเปิดเซเว่นแต่งบมีจำกัด เซเว่นขนาด size mini ถึงของจะไม่ครบแต่กูก็มีขายให้มึงนะ
อย่างน้อยร้านเราก็มีของขายนะดีกว่าไม่มี
และกูเพิ่งสังเกตเนี่ยชื่อแม่งก็หลีกเลี่ยงลิขสิทธิ์ด้วยนะเนี่ยเอานะแค่มีป้ายนี้ติดแต่ร้านมันก็น่าเข้าแล้วระวังเจ้าสัวฟ้องมึงนะ เมื่อพูดถึงของที่อร่อยที่ขนมที่ตัวคุณควักตังค์ซื้อมาเองโด ไม่เห็นอร่อยเลยสักนิดรสชาติกากหมาไม่แดกแล้วขนมของเพื่อนล่ะครับนี่มันคือสุดยอดอาหารยิ่งกว่าฟูครอสรสชาติล้ำเลิศอร่อยที่สุดเป็นรสชาติที่หาแดกที่ไหนไม่ได้แง่ดิไอสัตว์ของฟรีใครก็ชอบปะวะ นี่พวกคุณรู้อะไรมะถึงคุณจะไม่สามารถเปลี่ยนอดีตได้แต่คุณยังทำลายอนาคตตัวเองได้อยู่นะ เหมือนแม่งจะมีสาระแต่กูได้สาหร่ายมาซะงั้นก็พูดได้เหมือนจะมีประโยชน์ดีนะเมื่อคุณมาถึงโรงเรียนแบบชิวๆแล้วเห็นเพื่อนทั้งห้องมันกำลังปั่นงานอะไรสักอย่างที่ตัวคุณแม่งไม่รู้เชี่ยแล้วไงแม่งมีงานด้วยแล้ววะต่อให้วันนั้นมันจะสงบสุขแค่ไหนนะฮะท้องฟ้าจะแจ่มใสยังไงพอมึงเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปหัวใจมึงก็จะเต้นแรงเว้ยเพราะก็ถามตัวเองว่างานนี้เนี่ยแม่งสั่งตอนไหนวะและสุดท้ายฮะในเมื่อคุณไม่รู้ว่าแม่งเป็นงานของใครเว้ยคุณก็เลยต้องเข้าเมืองตาหลิวก็ต้องหลิวตาตามฮะทำมันอีกรอบเพราะว่าการมีไม้กันหมาน่ะมันดีกว่าอยู่แล้วถูกไหมฮะและสุดท้ายฮะงานนั้นมึงก็ไม่ได้ส่งเพราะมึงส่งไปแล้วและกูก็เลยต้องเอางานนั้นไปขายคนอื่นเขาไงกูเสียเวลาทำไมวะ ผมสอนลุงของผมเกี่ยวกับเรื่อง Photoshop สัปดาห์ต่อมาเขาก็เลยส่งสิ่งนี้มาให้ผมด้วยละ
ว้าพวกเราวิ่งแล้ว
นอนบนตัวอะไรวะน้า ผมว่าลุงเขามาถูกทางแล้วนะนี่แค่สอนแป๊บเดียวแต่ได้ขนาดนี้เนี่ยผมว่าโคตรเก่งเลยความเกรียนไม่เกี่ยวกับอายุจริงๆว่ะ เอามาพากย์คลิปกับแฟนคลับกันดีกว่านะฮะว่าในเรื่องการตกจากที่สูง
คุณกำลังตกจากที่สูง
เชี่ยเอ้ยคุณตายแน่ๆฮ่ารอดตายแล้วแฮะ
แต่คุณมีถังน้ำ แต่คุณไม่ได้เล่นเกมไหมครับ
เสียงน้องแม่งโคตรเท่เลยว่ะไปเป็นนักพากย์ไปก่อนจะจบคลิปเดี๋ยวมีน้องก็ฝากบอกอะไรด้วยฮะ
เอาสักป้าไหมเย็ดแม่